ให้กำลังใจครอบครัวคุณอ๊อด ธีระศักดิ์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำเอาหลายคนโศกเศร้าเสียใจกันเป็นอย่างมาก เป็นข่าวความสูญเสียอีกหนึ่งข่าวของวงการบันเทิงบ้านเราเลยทีเดียวค่ะ กับการจากไปของผู้กำกับชื่อดังอ๊อด ธีระศักดิ์พรหมเงินนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องเศร้าในวงการบันเทิง เมื่อเหล่าผู้จัดละครและดาราช่อง 7ต่างร่วมอาลัยอ๊อด ธีระศักดิ์พรหมเงินผู้กำกับละครที่สร้างผลงานมากมาย ในนามมุมใหม่ โดยล่าสุดมิกทองระยะได้โพสต์แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของอ๊อด ธีระศักดิ์พรหมเงิน และหนิงปณิตาเข้ามาโพสต์อาลัยด้วยการมีแสดงความคิดเห็นว่าพี่อ๊อดป่วยมานานแล้วสำหรับผลงานกำกับละครที่เป็นที่รู้จักและสร้างชื่อดารา ไม่ว่าจะเป็นล่ารักสุดขอบฟ้าปิ่นอนง ช่วงหลังมีรายงานว่าพี่อ๊อดได้เปิดธุรกิจกาแฟอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งมีดารานักแสดงไปอุดหนุนกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ